จะเป็นไปได้ยังไงนี่อย่าบอกนะ ว่าจะเป็นรักแรกพบน่ะ
ไม่ใช่รักแรกพบเขาเรียกว่ารักแท้
รักแท้
อุ้ยรักแท้แท้ไม่ใช่
รู้ไหม ว่าทำไม ที่ตลาดเนี่ย เขาถึงขายดอกไม้ดอกรักดอกทอง
จะไปรู้ได้ยังไงนะ
เพราะรักแท้มันหายากเพราะรักแท้มันอยู่ที่นี่นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คิดตรงนี้เลย คิดตรงนี้เลยไม่มีเตรียมมาไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย
น้ำตก
โอ้ยเสียว
เฮ้ย จะบ้าอะไรเขาพูดกับฉันจะมาเสียวอะไร
เสียวแทน
ดูเขาเกี้ยวไปนะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าก็ไม่เคยเจอใครที่หล่อขนาดนี้เลยอ่ะ แต่ดูเท่มากเลย smart มาก
เหมือนชายาจริงเหรอ
ๆฮะ
เวลาจริงเหรอ
หล่อแล้ว
จะเป็นคนดีของเธอให้ได้จะทำให้เธอรู้ใจ เมื่อใดที่ได้มองตา จะทำให้รู้ว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า จะทำให้เธอเห็นค่า แม้ว่ามันยัง ห่างไกล
จะคอยดูแล take care ไม่ห่างจะเป็นให้เธอทุกอย่าง แค่สั่งผ่านทางหัวใจ ตั้งแต่วันนี้ จะทำหน้าที่ผู้ให้ ตราบจนสิ้นลมหายใจ จะให้แต่ความรักจริง
เธอมีปัญหา จะให้เห็นค่า คนแรก
จะเป็นคนแบกความทุกข์ของเธอไปทิ้ง ในคืนหนาวเย็นจะเป็นอุ่นไอ ให้
จะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะไม่ทอดทิ้งคนดี
นะ
จะเป็นคนดีของเธอให้ได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึงฉันทุกนาที
กี่คืนไม่ไหว ก็ยังยืนยันอย่างนี้
จะทำทุกวิธีเพื่อเป็นคนดี
หายไปไหนแล้ว
ของเธอ
ขอบคุณพี่ปุ๊พี่ยานะคะ แม่เนี่ยค่ะ
จากร่างที่อัปรักษ์กลับมาเป็นร่างที่หล่อเหลาอาการ และก็ถึงตกตะลึงว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาดีขนาดนี้เชียวหรือ จึงเกิดใจอ่อนดูซิว่า รัดเกล้ามังทรายุทธนั้น จะเข้าใจกันหรือไม่ในร่างนี้
เธอมีปัญหา จะให้เห็นหน้า คนแรก
จะเป็นคนแก่ ความทุกข์ของเธอไปทิ้ง
ในคืนหนาวเย็น จะเป็นอุ่นไอให้
จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง
จะไม่ทอดทิ้ง
จูบฉันลืมเลย
คนดี จะเป็นคนดีของเธอให้ได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึงทุกนาที
กี่คืนกี่วัน ก็ยังยืนยัน อย่างนี้ โอ้ย
ยอมด้วยยอมด้วย เอาแน่ก็มั้งเนี่ย
แต่ที่แน่ๆกูไม่เอามึงแน่ๆจ้ะ
เอาแน่อะไร
มึงจะหลงมาก็แล้วกัน
จะทำทุกวิธี เพื่อเป็นคนดี ของเธอ
ขอเสียง NR เร็ว